ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเจอถนนที่จะไป วัดขุนสมุทรจีนนะครับ สวยนะครับ สวยงามมากนะครับ ทั้งบรรยากาศ สองข้างทางกันเลยนำภาพมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นเสาไฟฟ้าที่ใช้โซล่าเซลล์นะครับ สองข้างทางสวยงามนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ น่าจะเป็นบ่อปลานะครับ เป็นถนนที่เข้ามาจากปากทาง จะไปวัดสาขลานะครับ เลี้ยวๆเข้ามาวัดขุนสมุทรจีนนะครับ เป็นเสาไฟฟ้าเรียงรายกันนะครับ ติดโซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ข้างๆถนนก็เป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อปลานะครับ น่าจะเป็นบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ ของวิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้นะครับ เลยนำภาพมาให้ดูได้ชมกันนะครับ มีต้น ป่าจากนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นถนนที่จะไปวัดขุนสมุทรจีนนะครับ นี่นะครับ ทั้งเสาไฟฟ้า ทั่วไปแล้วก็เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นบ่อ บ่อปลานะครับ ถือว่า ถือว่าสวยงามนะครับ บริเวณเราจะมองเห็นต้นจากนะครับ เยอะนะครับ เยอะแยะมากนะครับ ครับมองเห็น บ่อปลาแล้วก็ปลาต้นจากนะครับ เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถนนที่จะไป วัดขุนสมุทรจีนนะครับ เลี้ยวซ้ายก่อนที่จะถึง เลี้ยวซ้ายก่อนที่จะไป วัดสาขลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ